สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาเครื่อง Mini Nano นะครับ โอเค ถ้า ลูกค้าที่สั่งซื้อไป จะได้อุปกรณ์ก็คือมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สายชาร์จ พร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อแถม 1 ขวดนะครับ โอเค ก่อนเริ่มนี่ก็คือเรา เติมน้ำตรงนี้นะครับ มันจะมีจุกยางอยู่ เราแกะออก โอเคครับ แล้วก็ใช้น้ำยาที่ให้ไปเนี่ยเทได้เลย เทไม่ต้องเยอะนะครับ คือแนะนำว่า เวลาเราใช้เนี่ย พอหมดวันน้ำที่คาอยู่ในเครื่องเนี่ยเททิ้งเลย นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกวันดีที่สุด โอเค คราวนี้วิธีการใช้งานคือกด 2 ครั้งนะครับ ตัวนี้ แล้วเครื่องก็จะพ่น นะ และกดอีก1ครั้งครับ เครื่องจะหยุดการทำงาน คราวนี้น้ำที่ใช้กับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ต้องเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ เครื่องพ่นทั่วไปทุกยี่ห้อต้องใช้กับน้ำอุณหภูมิปกติ ถ้าน้ำเย็นมันจะทำให้เกิดไอนะครับ น้ำจะระเหยแล้วก็ไหลลงด้านล่างทำให้เป็นสนิมได้นะครับ โอเค ในส่วนของวิธีการดูแลรักษา ทุกวันตอนเย็นนะครับ ก่อนจะชาร์จแบตเทน้ำที่เหลืออยู่ในเครื่องทิ้งให้หมด ใช้น้ำเปล่าพ่นสักประมาณ 1 นาทีครับ แล้วก็เททิ้ง และชาร์จ การชาร์จเนี่ยชาร์จไม่เกิน 40 นาทีครับ ก็จะเต็มแล้ว เวลาชาร์จเนี่ยไฟจะขึ้นเป็นสีแดง และดับลงเวลาที่เราชาร์จเต็มนะครับ ทุกครั้งที่ชาร์จเต็มให้ดึงออกเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีอุปกรณ์การตัดไฟนะครับ มันจะทำให้เครื่อง ถ้าเราสมมุติว่าเราชาร์จไว้นานๆอย่างเงี้ยครับ มันจะช็อตได้นะครับ การดูแลรักษาก็มีแค่นี้ ทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้งาน พยายาม คว่ำไว้ลักษณะนี้ เพื่อที่ว่าไม่ให้พวกตัวน้ำยา EOW เนี่ยครับมันอยู่ที่หัวพ่น มันจะทำให้เกิดสนิม หรือว่าทำให้หัวพ่นตันได้นะครับ โอเค การใช้งานก็มีแค่นี้ นะครับ อย่าลืมชาร์จเสร็จ ถ้ามันเต็มแล้วดึงออกเลยนะครับ อย่าคาเครื่องไว้ เท่านี้แหละครับ แค่นี้เอง Mini Nano ของเรา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ